สวัสดีครับผมวิเทอร์ไทยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ จุดจ่ายตังเหรียญเสมาหลังพัดยศนะครับ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับ เนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ เนื้อนวะนะครับจำนวนการสร้าง หกพัน เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนะครับจำนวนการสร้าง สองหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทั้งหมดนะครับ มีแท้ทั้งหมด สาม องค์นะครับ องค์ขวาล่างนะครับ จะเป็นของเก๊นะครับ องค์ซ้ายนะครับ และด้านบนนะครับ จะเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบเทียบให้ดูนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นของแท้นะครับ ด้านขวาเป็นของเก๊นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างจะทำได้เหมือนมากๆเลยนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างจะเหมือนนะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนคือของเก๊จะมีรอยถอดพิมพ์ตามขอบนะครับ แต่ถ้าเกิดพระของเก๊เลี่ยมมาเราก็แทบมองไม่ออกเลยนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือห่วงเหรียญนะครับ ห่วงเหรียญของเก๊นะครับ ห่วงจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ห่วงของแท้นะครับ ห่วงจะเล็กนะครับ และเรามาดูตรงหน้าใบหน้าหลวงปู่กันต่อนะครับ หน้าใบหน้าหลวงปู่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของเก๊ของแท้เดี๋ยวนี้ทำได้ใกล้เคียงมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ทำได้ใกล้เคียงครับ แต่จุดสังเกตนะครับ ของแท้นะเห็นไหมห่วงจะเล็กนะครับ ห่วงจะไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมลงกล้องของเก๊ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ของเก๊เห็นไหมครับ ห่วงจะเบ้อเร่อเลยนะครับ เราสังเกตได้นะครับ แต่พระเลี่ยมมาส่วนมากจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูจุดแต่จุดสำคัญด้านหลังนะครับ มาครับ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ จะมีรอยตะไบนะครับ เดี๋ยวผมลงของแท้ให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ของแท้นะครับ จะมีรอยตะไบนะครับ ตามขอบนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยตะไบตามขอบนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยตะไบเก็บขอบเหรียญนะครับ ทั่วขอบเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยตะไบนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ชัดมากนะครับ ถ้าพระเลี่ยมมานะครับ เราสังเกตจากจุดนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีรอยตะไบแบบนี้นะครับ และองค์ประกอบอื่นๆตรงนะครับ ก็มีโอกาสแท้นะครับ เห็นไหมครับ ตามขอบจะมีรอยตะไบเต็มเลยนะครับ เป็นรอยตะไบขอบนะครับ เห็นไหมครับ และหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญของแท้นะครับ จะมีขนาดไม่ใหญ่นะครับ หูเหรียญของเก๊นะครับ จะมีขนาดใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ ขอบนะครับ ของเก๊นะครับ จะไม่มีรอยตะไบเลยนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ จะไม่มีรอยตะไบเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ของเก๊จะไม่มีรอยตะไบนะครับ และห่วงจะใหญ่นะครับ ถ้าพระเลี่ยมมานะครับ ให้เราดูรอยตะไบนะครับ รอยตะไบตามขอบนะครับ ถ้าเลี่ยมมายังพอจะเห็นบ้างนะครับ เห็นไหมครับ และของเก๊นะครับ จะมีจะดูเหมือนว่าเหมือนจะปั๊ม ปั๊มขยื่นเยื่อนนิดนึงนะครับ เพราะอาจจะเกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ แต่ของแท้มีปั๊มขยื่นมีไหมมีครับ แต่ของแท้จะมีรอยตะไบนะครับ แล้วก็ขยื่นแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้จะมีเส้นขีดแบบถอดพิมพ์ให้เราเห็นเลยนะครับ จะเป็นเส้นขีดแบบถอดถอดพิมพ์เลยนะครับ เรามาดูขอบเหรียญกันต่อเลยนะครับ ขอบเหรียญของแท้นะครับ เวลาตัดนะครับ จะมีรอยฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ มีรอยฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับแต่ผมหยิบของเก๊ให้ดูนะครับเห็นไหมครับของเก๊นะครับขอบตัดจะเรียบเลยเห็นไหมครับพี่ๆขอบตัดจะเรียบเรียบเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับดูแบบชัดเจนนะพี่คลิปนี้แบบละเอียดมากนะดูเป็นเลยนะ และขอบตัดที่มีรอยฉีกแบบนี้ดูได้กับเหรียญหลายรุ่นของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับเห็นไหมครับของเก๊นะครับจะเรียบนะครับมาครับเดี๋ยวผมเราลงกล้องให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อน เห็นไหมครับด้านขวานะครับ จะเรียบนะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นของแท้จะมีรอยฉีกขาดนะครับนี่ในองค์นี้ชัดเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายนะครับของแท้นะครับจะมีความฉีกขาดตอนปั๊มแล้วมีการฉีกขาดครึ่งหนึ่ง ของเก๊นะครับจะเรียบนะครับเห็นไหมครับ มาเลยครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเราเริ่มส่องจากของแท้ก่อนนะครับ นี่นะครับของแท้ของแท้นะครับจะเป็นรอยฉีกขาดนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับจะเป็นรอยฉีกขาดเลยนะครับ เห็นไหมครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับพิจารณาจากเหรียญหลายๆรุ่นได้เลยนะครับเห็นไหมของเก๊นะครับจะเรียบนะครับเห็นไหมครับเรียบเลยนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผมเอามาเทียบให้ดูเลยนะผมลงทุนซื้อของเก๊มาตั้งหลายพัน <laughs> เพื่อมาให้แนะนำนะครับ เพื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับจะได้ดูเป็นกันนะครับ นี่นะครับดูง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็จำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ฝากกดติดตามเพจวิเตอร์ไทยและ TikTok แอท สรวิทย์ห้าแปดเจ็ดสี่ และ YouTube วิเตอร์ไทยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โตนะครับจะปล่อยนะครับสามารถส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ